มีกัลยาณมิตรผู้สูงวัยท่านหนึ่งนะครับได้ส่งบทความนี้มาให้ผมอ่าน ท่านบอกว่าอ่านก่อนนะจะได้เตรียมความพร้อมเพราะทุกคนจะต้องเดินทางมาถึงจุดนี้อย่างแน่นอนบทความนี้ได้ผ่านการเรียบเรียงมาจากต้นทางที่เป็นบทความของคุณโจต้าซินนะครับผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนที่จะต้องได้ใช้จริงๆกับชีวิตอย่างแน่นอนในอนาคต จึงนำมาพูดต่อที่นี่นะครับ เนื้อหามีอยู่ว่าผู้สูงวัยทุกคนควรที่จะทำความเข้าใจและก็เตรียมตัวที่จะพบกับสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงเราจะได้ไม่ต้องตกใจกลัวและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันนะครับ สิ่งนั้นก็คือ 1 จำนวนคนรอบข้างในชีวิตของคุณมีแต่จะลดจำนวนลงตลอดเวลาคนรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือรุ่นปู่ย่าตายายณวันนี้ส่วนใหญ่คงหนีหายตายจากกันไปหมดแล้วนะครับส่วนคนที่อยู่ในวัยเดียวกับคุณก็จะเริ่มประสบปัญหาในการดูแลตนเองในขณะที่คนรุ่นหลังรุ่นลูกๆหลานๆเขาก็กำลังง่วนกับชีวิตและความเป็นอยู่ของพวกเขาแม้แต่คู่ชีวิตของคุณเองก็อาจจะจากไปก่อนคุณหรือไม่ก็เร็วกว่าที่คุณคาดไว้ก็ได้ซึ่งอาจจะทำให้คุณถูกทิ้งไว้อยู่กับวันเวลาที่ว่างเปล่าคนเดียว คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวให้ได้และยอมรับ พร้อมๆกับรู้จักกับความเป็นสันโดษในบั้นปลายของชีวิตที่จะต้องเกิดขึ้น 2 สังคมจะเริ่มให้ความสำคัญกับคุณน้อยลงไปเรื่อยๆไม่ว่าในอดีตคุณจะเคยยิ่งใหญ่หรือมีชื่อเสียงมากมายขนาดไหนเพียงใดก็ตามนะครับ ความชราภาพจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเพียงผู้ชายแก่หรือผู้หญิงแก่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเองสปอตไลท์จะหยุดฉายมาที่คุณและคุณจะต้องหัดพอใจในการยืนอยู่ในมุมห้องหรือเงามืดอย่างเงียบๆคนเดียวนะครับ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับและยินดีกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าคุณโดยปราศจากอาการอิจฉาริษยาหรือคับแค้นใจแต่อย่างใดทั้งสิ้น 3. ถนนสายที่เหลืออยู่นั้นจะขรุขระและเต็มไปด้วยอันตรายต่างๆมากมายสิ่งนี้มันพร้อมจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเช่นการแตกหักเส้นเลือดตีบตันสมองฝ่อหัวใจเต้นผิดจังหวะไทรอยด์เป็นพิษอารมณ์แปรปรวนการหลงลืมหรืออาจจะเป็นมะเร็งก็ได้นะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญของคุณได้ตลอดเวลาคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเจ็บปวดความเจ็บป่วยหรือแม้แต่การทำใจยอมรับมันมาเป็นเพื่อนอย่าหวังว่าร่างกายของคุณจะได้อยู่อย่างสุขสบายแบบนี้ตลอดไปนะครับการมีจิตใจและความคิดเป็นบวกพร้อมทั้งการออกกำลังกายอย่างเพียงพออย่างน้อยออกเดินอย่างต่อเนื่องวันละ 19,000 เป็นประจำสิ่งนี้จะกลายเป็นภาระหน้าที่ของคุณนอกจากนั้นคุณจะต้องคอยกระตุ้นตัวเองให้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและด้วยความสม่ำเสมอด้วยนะครับ 4. เตรียมความพร้อมสำหรับการใช้ชีวิตติดเตียงและการกลับคืนสู่สภาพทารกแรกเกิดเราทุกคนเนี่ยต่างเคยอยู่บนเตียงเมื่อตอนที่แม่ของเรานำเรามาสู่โลกนี้และหลังจากนั้นพวกเราได้ออกเดินทางผจญภัยและการต่อสู้อันยาวนานในชีวิตนี้แล้วเราทุกคนก็จะกลับมาสู่จุดเริ่มต้นเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะถูกดูแลโดยคนอื่นเหมือนตอนที่แรกเกิดเลยทีเดียว สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ครั้งนั้นเราเคยมีแม่เป็นผู้ดูแลด้วยความรักอย่างสุดหัวใจ แต่เมื่อใกล้วันที่เราจะจากโลกนี้ไป เราอาจจะไม่มีญาติที่ใกล้ชิดมาดูแลเราเลย แม้แต่คนเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่โชคดี มีญาติมาคอยดูแล ก็คงเทียบไม่ได้กับความเอื้ออาทรและความเอาใจใส่ที่คุณเคยได้รับจากคุณแม่ของคุณนะครับ มีความเป็นไปได้นะครับที่คุณอาจจะถูกดูแลโดยพยาบาล ที่แม้จะมีรอยยิ้มบนใบหน้า แต่จิตใจของเธออาจจะมีแต่ความเหนื่อยหน่าย ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อันน่าเบื่อหรือแสนจะจำเจนั้น คุณจงฝึกนอนนิ่งๆและอย่าจู้จี้ขี้บ่นอย่าทำตัวให้เป็นที่ลำบากของคนอื่นนะครับ และจงรู้สึกพอใจในสิ่งที่คุณได้รับ 5. จงพร้อมที่จะพบกับสิ่งที่หลอกลวงต่างๆที่คุณมักเจอ คนส่วนใหญ่นะครับจะรู้ว่าผู้สูงอายุนั้นนี่มักจะมีทรัพย์สินเงินทองที่เก็บสะสมมาตลอดชีวิต และพวกเขาก็จะพยายามทุกวิถีทางจะหลอกเอาเงินและทรัพย์สินต่างๆนั้นจากคุณไปให้ได้ ไม่ว่าจะหลอกซึ่งหน้าการส่ง SMS ส่งอีเมลหรือช่องทางอย่างใดอย่างหนึ่งในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ หรืออาจจะมีตัวอย่างสินค้ามาให้ทดลองโดยบอกว่าจะช่วยชะลอความแก่ หรือทำให้คุณอายุยืนขึ้น หรืออาจจะเป็นโครงการออมทรัพย์ ที่จะเพิ่มความร่ำรวยให้กับคุณอย่างรวดเร็วเหล่านี้เป็นต้นนะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยสิ่งที่คนเหล่านี้ต้องการก็คือใช้ทุกวิถีทางเพื่อจะฉกเงินในกระเป๋าคุณไปให้ได้เท่านั้น ดังนั้นคุณต้องระวังและรู้ให้เท่าทันนะครับ อย่าได้หลวมตัวหรือหลงเชื่อหลวมตัวเมื่อไหร่เงินและทรัพย์สินที่คุณสะสมไว้จะแยกทางกับคุณทันที ส่วนคุณที่ไม่มีทรัพย์สินเงินทองสะสมก็อาจจะโชคดีไปนะครับสำหรับข้อนี้ ช่วงสุดท้ายของการเดินทางของคุณจะค่อยๆสว่างน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ จึงเป็นธรรมดาที่คุณจะต้องเริ่มมองเห็นทางเดินข้างหน้าไม่ชัด และรู้สึกว่าลำบากที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆ ดังนั้นผู้สูงวัยทุกคนจงมองชีวิตด้วยความเป็นจริงของมัน พอใจในสิ่งที่ได้รับและยินดีกับสิ่งที่มีอยู่ ใช้ชีวิตให้สนุกขณะที่ยังทำได้ และที่สำคัญก็คือ อย่าเอาเรื่องยุ่งเหยิงของสังคม หรือแม้แต่เรื่องของลูกๆหลานๆมาเป็นภาระมาเป็นปัญหาของตนเองนะครับ จงใช้ชีวิตอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวและเรียบง่าย อย่าแสดงว่าตัวเองเก่ง เพราะคิดว่ามีประสบการณ์สูงและผ่านอะไรๆมามากกว่า เมื่ออายุมากขึ้นคุณต้องยิ่งให้ความสำคัญกับการอ่อนน้อมและเคารพผู้อื่นนะครับ ควรทำความรู้จักกับการปล่อยวาง รู้จักว่าชีวิตของคนเรานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ควรปล่อยให้มันเดินไปตามจังหวะและทิศทางของมัน จงใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบสุขและก็สุขุมต่อการเป็นผู้สูงวัยนะครับ ผมหวังว่าบทความนี้จะช่วยให้ผู้สูงวัยทุกท่านเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต จากการสูญเสียคนรอบข้าง จากการได้รับความสำคัญน้อยลง และจากการมีปัญหาสุขภาพ ด้วยการเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียว และพอใจในสิ่งที่มี มีจิตใจเป็นบวกนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ยอมรับการดูแลจากผู้อื่น ระวังการหลอกลวง และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขุมนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ